โดน โดน โอ้ย โอ้ยตัวนี้ไซส์น่าจะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะโอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยเรียบร้อย โอ้ยใหญ่นะมันยาวแล้วทำไมมันมันเหมือนมันจะเป็นแผล ปลาที่นี่แปลกๆ โอ้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มัน เหมือนมันจะเป็นแผลนะปลา เกล็ดมัน ซีดๆยังไงไม่รู้นะครับนี่ครับ แอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับ ก็ ตีเข้าชายฝั่งเลยนะครับน้ำท่วมป่าหญ้านะครับก็มีตัวนะครับมันก็วิ่งออกมาช้าเลยครับตัวนี้กัดแม่นมากนะครับตีเข้าไป แล้วก็ชะลอเหยื่อนะครับเห็นมันพุ่งออกมานะครับเราก็ชะลอเหยื่อนะแต่ตัวนี้ปล่อยนะอืมเนี่ยครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ เกล็ดมันแบบเป็นแผลนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับก็ช่วงเย็นๆครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่านะครับได้เวลาที่จะ กลับนะครับแล้วก็ ออกจากหมายนี้ครับเพราะว่าประตูนะครับประตูที่อ่างเขาจะปิดประมาณหกโมงนะครับเห็นเขียนไว้ที่ เห็นเขียนป้ายเห็นเขียนติดป้ายไว้ที่ประตูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ทำการปล่อยนะครับ สุดยอดครับ โอ้ย จะปล่อยอยู่นะ ปล่อยปล่อยปล่อยตัวนี้ปล่อย แรงแต่แรงดีมากนะปลา เดี๋ยวก็เอา gripper ไป โอเคครับ สุดยอดครับ